เฟิงล่วงช่วงฉีหนีเลี่ยงครึ่งถ้าเราหลับตาเราก็จะมองไม่เห็นอ่างกีลี่ซื่อชี่โปลี่จุนช่วงนี้ถ้าเราล้างรถหรือตากผ้าฝนมักจะตกหนักสู้หมูสู้เฉียงเฉียงฉีเฉียงพระอาทิตย์จะขึ้นในทิศตะวันออกช่าปอเกียปอแก่ฟันธงสุดยอดเกมมือถือสามก๊กที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบ ต้องสามก๊กอารีนา สามก๊กอารีนาจัดทัพขุนพลเทพ pk สครับตะพี่สวัสดีครับผมกับผมปลื้มวีอาโซนะครับผมฮะวันนี้นะครับผมผมจะมารีวิวเกมเกมหนึ่งครับผมฮะนั่นก็คือเกม SamkokArena นะครับผมฮะเจ้าเกมนี้เจ๋งยังไงใช่ไหมฮะเกมนี้นะครับผมฮะเป็นเกมสามก๊กสไตล์ rpg นะครับผมที่วางแผนจัดทัพนะครับผมฮะและแน่นอนครับเป็นสามก๊กนะครับผมฮะขนขุนพลในตำนานมาครบครับผมฮะไม่ว่าจะกวนอูเตียวหุยจูล่งขงเบ้งวุยก๊กงอก๊กจกก๊กมาครบทุกก๊กเลยนะครับผมฮะต้องบอกเลยว่าเกมนี้นี่ใครเป็นแฟนสามก๊กและเกมแนววางแผนเนี่ยคุณพลาดไม่ได้เลยนะครับผมฮะและที่สำคัญครับผมเกมนี้มีภาคไทยด้วยโอเคครับผมมาตอนนี้นะครับผมทางสามก๊กอารีนานะครับผมเขาอัปเดตขุนพลแดงระดับ เอส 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 ขึ้นมานะครับผมฮะโดยเป็นการรวมแก๊งกุนซือชื่อดังนะครับผมฮะมีขงเบ้งมีจิวยี่มีซูมาอี้แล้วก็โจจูนะครับผมฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้อ่านสามก๊กเนี่ยจะรู้เลยว่าสี่ตัวละครตัวนี้เป็นสี่ตัวละครกุนซือเทพที่โด่งดังมากๆนะครับผมฮะมาเขาเพิ่งปล่อย teaser มาครับผมฮะผมว่าเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนนะฮะมา อืม นี่สี่ตัวนี้ครับนี่เลยนี่เลยนี่ขงเบ้งต้องมาสีเขียวใช่ โอ้ ซูมาอี้ฮะโคตรเท่ โอ้ จิวยี่อย่างลอ เออโจจู เฮ้เฮ้ยเฮ้ย โคตรเท่ โหลดแล้ว <laughs> ต้องโหลดแล้วบอกเลยอย่างเท่โอเคผมมางั้นเราจะมารีวิวถึงตัวละครตัวใหม่ในสามก๊กอารีนานี้กันนะครับผมตัวแรกที่อยากจะพูดถึงนะครับผมนั่นก็คือตัวละครที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับผมคือขงเบ้งครับผมมาหรือจูกัดเหลียงนั่นเองนะครับผมเขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่ดังมากในโลกของสามก๊กนะครับผมและเป็นตัวละครที่มีอยู่จริงๆด้วยนะครับผมเขาเป็นกุนซือที่ให้คำปรึกษากับเล่าปี่นะครับผมโอเคครับผมงั้นเรามาแนะนำการจัดทัพที่ใช้จูกัดเหลียงขงเบ้งกันละกันนะครับผมฮะอันแรกครับผมเป็นทัพที่แบบว่าเน้นโจมตีนะครับผมจะประกอบไปด้วยนี่เลยครับผมฮะกวนอูจูล่งขงเบ้งฮองตงและตัวละครหลักนะครับผมต้องบอกเลยครับผมว่าการจัดทัพแบบนี้นะครับผมจะสร้าง damage แบบใช้ skill รวมร่างของกวนอูกับขงเบ้งและกวนอูกับจูล่งไปในเวลาเดียวกันครับผมฮะอีกทั้งนะครับยังสามารถใช้ประโยชน์จากฮองตงครับเพื่อตัดกำลังศัตรูที่อยู่ในแนวหลังได้ด้วยครับต่อมาครับผมมาเป็นการจัดทัพแบบเน้นการฟื้นฟู เอช พี นะครับผมฮะทัพนี้นะครับประกอบไปด้วยกวนอูขงเบ้งอุยซีบังทองหรือจูล่งนะครับผมและตัวละครหลักของเราครับซึ่งการจัดทัพแบบนี้นะฮะจะโดดเด่นมากในเรื่องของการฟื้นฟู เอช พี นะครับผมฮะและที่สำคัญครับ ทัพนี้นะฮะต้องหวังพึ่งกวนอูที่เป็นแนวหน้าให้ไปแข้งนะครับผมฮะหรือถ้าเกิดต้องการตัวชนเพิ่มนะครับผมก็อาจจะส่งจูล่งไปแคร์บังทองก็ได้นะครับผมฮะเพื่อหวัง skill stun จากจูล่งก็ได้ครับอีกแบบนึงครับผมคือการจัดทัพแบบสมดุลนะครับผมฮะซึ่งการจัดทัพนี้นะครับจะต้องใช้กวนอูขงเบ้งจูล่งบังทองและตัวละครหลักของเรานะครับผมฮะต้องบอกเลยนะครับว่าการจัดทัพแบบนี้นะครับจะได้ทั้ง damage จากกวนอูบวกขงเบ้งนะครับแล้วก็กวนอูบวกจูล่งครับและยังได้รับการฟื้นฟู เอช พี จากทั้งขงเบ้งและบังทองอีกด้วยนะครับผมอีกทั้งเนี่ยบังทองเนี่ยนะครับผมมันมี skill ที่เจ๋งมากๆเลยนะที่เขาสามารถลด damage ของศัตรูได้เหมือนกับขงเบ้งครับผมแล้วก็มี buff หลบหลีกด้วยนะครับผมและสุ่มเพิ่มความโกรธเพิ่มโบนัส damage ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าทัพนี้เนี่ยโหดสุดละนะครับผมสรุปนะครับผมข้อดีของขุนพลตัวนี้จูกัดเหลียงขงเบ้งนี่นะครับผม หนึ่งนะครับผมเขาทำหน้าที่ได้ทั้งสร้าง damage และฟื้นฟู เอช พี นะครับผมเรียกได้ว่ามีประโยชน์ต่อทัพของคุณมากๆเลยนะฮะ และสองครับผมเขามี skill การสร้างสถานะผิดปกตินะครับผมและทำให้ศัตรูอ่อนแอลงครับเรียกได้ว่าบู๊ก็ได้บุญก็ได้นะครับผมมามีประโยชน์มากๆครับเยี่ยมไปเลยฮะต่อมานะครับผมมาต้องบอกเลยว่าขุนพลคนนี้เนี่ยผมก็ชอบพอๆกับขงเบ้งเลยนั่นก็คือจิวยี่นะครับผมฮะเขาเป็นกุนซือที่อยู่ในยุคเดียวกับขงเบ้งนั่นแหละที่เรียกได้ว่าฉลาดหลักแหลมเก่งรอบทิศทั้งบู๊ทั้งบุญเรามาดูวิธีการจัดทัพกับจิวยี่เลยละกันนะครับผมงั้นกองทัพแบบแรกที่อยากแนะนำนะครับผมนั่นก็คือแบบเน้น damage นะครับผมฮะซึ่งจะต้องมีซุนเซ็กจิวยี่ซุนกวนลกซุนและตัวละครหลักของเราครับผมการจัดทัพแบบนี้นะครับไม่ได้คาดหวัง damage จากขุนพลคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะครับผมเรียกได้ว่าเอา damage จากทุกคนมาช่วยกันครับผมฮะต่อมานะครับผมจะเน้นการจัดทัพแบบเน้นป้องกันและฟื้นฟูนะครับผมซึ่งทัพนี้นะครับผมจะต้องมีซุนเซ็กจิวยี่ไทสูจู้แล้วก็ไต้กิ้วนะครับผมฮะและตัวละครหลักของเราครับการจัดทัพแบบนี้นะครับผมเราต้องการความถึกจากไทสูจู้ครับเพราะว่าเจ้านี่ถึกมากๆเลยนะครับผมฮะและไทสูจู้เนี่ยยังสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะมึนงงหรือ stun ได้สอง skill ด้วยกันนะครับผมฮะและยังมี buff โล่เจ้าทมิฬนะครับผมฮะที่สามารถต้าน damage ได้ถึงหกครั้งนะครับผมฮะเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแท้งเลยนะครับไทสูจู้เนี่ยนะครับผมฮะแล้วก็ทัพนี้นะครับไม่ได้มีดีแค่ความถึกนะครับผมมาแต่ในทีมเนี่ยเรายังมีใต้เกี้ยวนะครับที่สามารถฟื้นฟู เอช พี เพิ่มให้อีกถึงสอง skill นะครับผมฮะและแน่นอนนะครับผมในการสร้าง damage ของการจัดทัพแบบนี้เนี่ยเราต้องหวังพึ่งพระเอกของเรานะครับผมก็คือ skill รวมร่างของซุนเซ็กและจิวยี่นั่นเองนะครับผมฮะเรียกได้ว่าเป็นทัพแบบว่าถึกวัวตายควายล้มครับเอาไม่ลงแน่นอนครับทัพนี้โหดมากและสุดท้ายนะครับผมเป็นการจัดทัพแบบ chain combo skill นะครับผมฮะในทัพนี้นะครับผมจะต้องมีซุนเซ็กจิวยี่ไทสูจู้ลีบองและตัวละครหลักของเรานะครับผมฮะข้อดีของการจัดทัพแบบนี้นะครับผมจะหวังพึ่งพาการใช้ skill combo กันของขุนพลดังนี้นะครับผมฮะซุนเซ็กกับไทสูจู้ครับมันจะดูดศัตรูมากองรวมกันนะครับผมฮะแล้วก็ไทสูจู้เนี่ยจะแข็งให้ stun ครับแล้วก็รีบองกับไทสูจู้เนี่ยจะสร้าง debuff ใส่ศัตรูครับแล้วก็จบด้วยจิวยี่กับซุนเซ็กเนี่ยก็จะฌาปนกิจเรียบร้อยตายหมู่กันทั่วหน้าครับผมฮะโหดมากๆแต่ว่า combo แบบนี้นะครับผมจะต้องเก็บค่าความโกรธไปกดใช้เองใน stage boss นะครับผมมา เรียกได้ว่ากดให้ดีกดให้ไวแค่กดไม่ได้ก็รอกดใหม่นะครับอ่ะสรุปข้อดีของขุนพลจิวยี่นะครับผมฮะอย่างแรกเลยครับผมต้องบอกว่าจิวยี่เนี่ยสร้าง damage ได้รุนแรงพอสมควรนะครับผมมาเยี่ยมเลยนะฮะต่อมาครับเขาสามารถช่วยยื้อชีวิตเพื่อนได้ buff โล่เนี่ยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมฮะและเขาก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีเบาลงด้วยการลดโบนัส damage ของศัตรูครับผมฮะและจิวยี่เนี่ยเรียกได้ว่าต่อให้ไม่ใช่พระก็ฌาปนกิจศัตรูได้ครับ เออมามาขุนพลตัวต่อมาแล้วกันนะครับผมมาคนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเป็นตัวละครที่เป็นต้นตระกูลที่รวมทุกก๊กในสามก๊กได้สำเร็จนะครับผมมาคนนี้เลยครับผมนั่นก็คือซูมาอี้ครับผมเป็นนายทหารคนหนึ่งในวุยก๊กนะครับผมฮะแต่ต่อมาเมื่อโจโฉสิ้นไปแล้วนะครับผมมาเขาก็ได้ขึ้นครองความเป็นใหญ่ในวุยก๊กต่อไปนะครับผมจนเขาได้มีฉายาว่างูแมวเซานะครับผมฮะแล้วก็มีคำวิจารณ์ที่เขาบอกกันครับว่าบุคคลที่ฉลาดที่สุดในสามก๊กเนี่ยคือขงเบ้งใช่ไหมฮะแต่บุคคลที่ทั้งฉลาดและน่ากลัวที่สุดเนี่ยคือสุมาอี้คนนี้นี่แหละครับผมฮะมาดูการจัดทัพกับสุมาอี้แล้วกันนะครับผมฮะต้องบอกเลยว่าเป็นโฉมหน้าของทีมที่แทบจะเรียกได้ว่า perfect ที่สุดในเกมนี้และทีมหนึ่งก็ว่าได้นะครับผมฮะนั่นประกอบไปด้วยเตียวเลี้ยวแฮหัวตุนสุมาอี้กุยแกและตัวละครหลักของเราครับโอเคครับผมมาสรุปข้อดีของขุนพลสุมาอี้นะครับผมก็คือหนึ่งครับแน่นอนครับที่บอกไปเลยเขาทำ damage ได้รุนแรงมากๆนะครับผมถ้าใครเป็นสายแบบว่า damage lover เนี่ยคุณคุณพลาดสุมาอี้ไม่ได้เลยนะครับผมมาเรียกได้ว่าโกงสุดๆนะฮะ ต่อมาครับผมเขามี skill debuff หรือสร้างสถานะผิดปกตินะครับผมว่าป่วนโคตรๆนะฮะและเขาก็ยังมี buff สร้างโล่เพิ่มความถึกให้เพื่อนร่วมทีมของคุณด้วยนะครับผมฮะ <laughs> ถ้าใครสุ่มได้มานี่โชคดีมากๆเลยนะและสุดท้ายนะครับผมมาขุนพลระดับ เอส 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 ที่มาในอัปเดตครั้งนี้นะครับผมนั่นก็คือโจจูนะครับผมมาแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับผมว่าโจจูตัวจริงเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับผมมาแต่ว่าในสามก๊กอารีนาเนี่ยเขาปรับมาเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักโมเอะโมเอะนี่นะครับผมมาก็น่าจะเรียกได้ว่ากลายเป็นโจไม่มี เพราะฉะนั้นครับที่อยากจะแนะนำนะครับผมมาคือนี่เลยครับผมฮะลิโป้โจจูตังโต๊ะฮัวโตหรืออีเกียรก็ได้นะครับผมฮะและตัวละครหลักของเราครับโอเคครับผมฮะถ้าเกิดหากต้องการ damage เพิ่มเติมนะครับผมให้ใส่อีเกียรลงไปแทนฮัวโตนะครับผมเพื่อรับ buff เพิ่มโบนัส damage นะครับจาก skill ยันระเบิดนะฮะโอเคครับผมมางั้นเรามาพูดถึงข้อดีของโจจูกันดีกว่านะครับผมฮะอย่างแรกเลยครับผมเขามี skill ที่ดีมากนะครับผมนั่นก็คือ skill ทำให้ศัตรูแข็งเป็นหินนะครับผมอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมฮะต่อมาเขามี skill buff เพิ่ม cri นะครับผมฮะอันนี้มันดีอยู่แล้วอย่างที่ทราบกัน มี skill ฟื้นฟู เอช พี โอ้โหโคตรเยี่ยม perfect เหลือเกินและปิดท้ายด้วยนี่ครับผมฮะเขาเนี่ยทำให้ตัวทำ damage ความหวังของทีมศัตรูเนี่ยโจมตีเบาลงนะครับผมจากการถูกขโมย damage ไปด้วยครับ SamkokArena จัดครับขุนพลเทพ pk สถานปัตตภีโหลดเลยจ้า